สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมให้ดู เขี้ยวหมูนะครับ เขี้ยวหมูกระเด็นนะครับ เอ่อเขี้ยวอันนี้นะครับ เจ้าของ ฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มหมูใหญ่เลยนะครับใหญ่ใหญ่เลย แกเลี้ยงหมูพ่อพันธุ์ไว้ตัวประมาณสามร้อยกิโลนะครับ แต่ก็ ก่อนหมูตัวนั้นจะตายนะครับ แกก็ไปเจอเขี้ยวเนี้ย หักหล่นอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นไม่กี่วันหมูก็ตายนะครับ น่าจะ ทิ้ง ของดีไว้เจ้าของ กระเด็นมาเลยนะครับหักกระเด็นเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ขนาดต้นปลายแล้วนะครับ ขนาดปลายนะครับ ปลายก็หักด้วยนะครับ อันนี้ขนาดต้นปลายนะครับขนาด เท่าสองนิ้วผมรวมกันนะครับ เพื่อนๆดู มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ รอบปลายเขี้ยวหมูนะครับ ที่ส่วนโคนจะใหญ่กว่านะครับ แล้วปลายขนาดนี้พี่ๆเพื่อนๆดู มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เป็นร่องนี่เลยนะ ร่องใหญ่เลยนะ ดูในกล้องมันอาจจะดูเล็กนะครับแต่ของจริงผม ใหญ่มากๆ โชคดีนะครับ ที่พี่เขาแบ่งปันมาให้นะครับ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งกระเด็นนะครับแตกนะครับเป็นเขี้ยวหมูน่าน่าจะ อันเดียวกันครับส่วนที่ยาวนะครับยาวกว่านี้นะครับ ก็แตกกระเด็นนะครับ แต่ว่าผมได้ผมขอส่วนนี้มานะครับ แต่แกใจดีนะครับแกให้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมก็ มีของแลกเปลี่ยนให้แกนะครับ หลังนะครับ ทีมานกันนะครับทีมานพี่เขานะครับ ดู หักเลยนะครับ นี่ก็กระเด็นออกมาเองนะครับไม่มีใครหักไม่มีอะไรนะครับ หักเองธรรมชาติของเขานะไม่รู้เขาทำเอายังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกนะครับ เขี้ยวอืมนิ้วผมเล็กไปเลยนะโหนิ้วโป้งนะเล็กไปเลยนะ อืม ใหญ่โหนิ้วโป้งผมตีผมว่านิ้วผมนิ้วนิ้ว ใหญ่แล้วนะ สุดยอดนะครับ ไม่รู้ว่าจะดี อ่า ด้านไหนบ้างนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงากำจัดอะไรนี่ก็มีชื่อเสียงอยู่ เขี้ยวหมูก็ดีนะครับเขี้ยวหมูกระเด็นนะครับหรือว่าเสียบตามต้นไม้ถ้าเป็นหมูป่าเลยนะครับก็ดีนะ แต่ว่าหมูที่ว่าเลี้ยงอยู่ผม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นหมูผมว่าน่าจะ ดีกันทั้งหมดครับ แล้วแต่ว่าตัวไหนจะมีของดีไม่มีของดีนะ อันนี้พวกพันหมูนะ ไม่มีใครไปฆ่าคนนะครับก็ตายเองธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมชอบตรงนี้ ก็ตายธรรมชาติเขาแล้วก็ก่อนตายก็ได้หักเขี้ยวของเขาไว้นะ กระเด็นตั้งอยู่นะ ไว้ให้เจ้าของ โดนใจมากครับชิ้นนี้นะครับ ห้อยคออันนี้ขึ้นคอเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ